สิบสามเตวิชสูตรว่าด้วเรื่องไตรเพศข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศลพร้อมด้วยพิสุจงหมู่ใหญ่ประมาณ500รอรูปเสด็จถึงหมู่บ้านพราหม์ของชาวโกศลชื่อมานสา,ากตะประทับอยู่ณอัมพวันใกล้ฝั่งแม่น้ำอิจระวดีด้านเหนือหมู่บ้านมานสา,าก กตะในสมัยนั้นในหมู่บ้านมนาาะณะกาตะมีพระมหาสารผู้มีชื่อเสียงมาพักอาศัยอยู่หลายคนคือจังกีพรามตารุขพรามโปขรสาติพรามชานุโสนิพรามโตเทยพรามและก็ยังมีพรามมหาศารผู้มีชื่อเสียงคนอื่นๆอ,อ,อีกครั้งนั้นวาเสรษฐมานพ พระรัตวาชามานบไปเดินเล่นสนทนากันในเรื่องทางและไม่ใช่ทางเวสถรมานบกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่โปกครสาติพรามบอกไว้นั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรมได้ ฝ่ายพารัตวาชามานพกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่ตารุขพรามบอกไว้นั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ว่าเศรษฐมานพไม่อาจที่จะให้พารัตวาชามานพยินยอมได้ฝ่ายพารัชวาชามานพ ก็ไม่อาจให้วาเศรษฐมานบยินยอมได้เช่นกันวาเศรษฐมานบจึงบอกพารัตวาชามานบว่าพารัตวาชะก็พระสมณโคโดมพระองค์นี้เป็นสักยะบุตรผนวดแล้วจากสักยะตะกูลประทับอยู่ในอัมพวันใกล้ฝั่งแม่น้ำอจจรวดีด้านเหนือหมู่บ้านมณะสะากตะท่านพระโคโดมนั้น มีกิติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเป็นพระผู้มีพระภาคพารัตวาชมาเถิดพวกเราไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วยกันทูลถามเรื่องนี้แล้วทรงจำข้อความตามที่พระสมณโคดมตรัสตอบแก่พวกเรา พารัตถวาชามานพรับคำของวาเศรษมานพแล้วว่าด้ยวยเรื่องทางและไม่ใช่ทางว่าเศรษฐามานพและพารัตวาชามานพเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับสนทนากับพระผู้มีพระภาคพอคุ้นเคยดีแล้ว นั่งลงหนาที่สมควรว่าเศรษจมนพได้ทูลถามว่าท่านพระโคโดมขอประทานวโรกาสเถิดเมื่อข้าพระองค์ทั้งสองไปเดินเล่นได้สนทนากันเรื่องทางและไม่ใช่ทางข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ว่าทางที่โปะคารสาติพรามบอกไว้นั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนําออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระรัตวาชามานพกลับกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่ตารุขพรามบอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ท่านพระโคโดมในเรื่องนี้ยังมีการถือผิดกัน กล่าวผิดกันกล่าวต่างกันอยู่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าว่าเศรษฐะเธอกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่โปกครสาติพรามบอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนําออกนําผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้พระรัตวาชามานพกล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่ตารุกขพรามบอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้พวกเธอถือผิดกันในเรื่องไหนกล่าวผิดกันในเรื่องไหนกล่าวต่างกันในเรื่องไหนว่าเศษรษฐมนบกราบทูลว่าในเรื่องทางและไม่ใช่ทางท่านพระโคโดม พวกพราหมทั้งหลายคือพวกอัธริยะพราหมณ์พวกติติริยะพราหมณ์พวกฉันโทกพราหมณ์พวกภวหาริชพราหมณ์บัญญัติทางไว้ต่างกันก็จริงถึงกระนั้นถึงกระนั้นทางทั้งปวงก็ล้วนเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ เปรียบเหมือนในที่ใกล้หมู่บ้านหรือนิคมถึงจะมีทางอยู่หลายเส้นทางก็จริงถึงกระนั้นทุกเส้นทางก็มาบรรจบกันที่กลางหมู่บ้านนั่นเองฉันใดพวกพราหม์ทั้งหลายคือพวกอัทธริยพราหมณ์พวกติดติริยพรามพวกชันโทกพราหมณ์พวกภวหาริชพราหมณ์บัญญัติทางไว้ต่างกันก็จริง ถึงกระนั้นทางทั้งปวงก็ล้วนเป็นทางนําออกนําผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ฉันนั้นความขวนขวายของวาเสะมานบพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสถะ เธอกล่าวว่าทางเหล่านั here, dad, <nee> ้นนำออกได้หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเสษฐาเธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเสษฐะ เธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตะมันดาพรามผู้ได้ไตรเพศมีพรามแม่สักคนหนึ่งไหมที่เคยเห็นพรามพอจะอ้างเป็นพยานได้ เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะมีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศแม้สักคนหนึ่งไหมที่เห็นพราหมณ์พอจะอ้างเป็นพยานได้เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะมีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ ผู้ได้ตรเพศแม้สักคนหนึ่งไหมที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเสษฐะมีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศสักคนหนึ่งไหมที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคนซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสษฐาพวกฤาษีเป็นบุรพาจา์ของพรามณ์ผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัตกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวศสามิตรฤาษียมตักคิฤาษีอังคีรสะฤาษีพารัตวาชะฤาษีวาเสษฐาฤาษีกัสสปะ และฤาษีพคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนให้พวกพรามผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งเป็นบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม้ฤาษีเหล่านั้นมีไหมที่กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้ พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดเขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าบรรดาพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ แม่อาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้แม้ปาาจารย์ของอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้อาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคน ก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้พวกฤาษีผู้เป็นบุรพาจารย์ของพรามณ์ผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัฏกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวสสามิตรฤาษียมะตักคิฤาษีอังคิรสะฤาษีพารัตวาชะฤาษีวาเสถะ ฤาษีกัสปะและฤาษีพคัคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนพวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกร่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กร่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวบอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม้ฤาษีเหล่านั้นก็ไม่มีเลยที่จะกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้ พวกเราเห็นพระพรมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดพรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐาเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิของพราหม์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิท์ของพรามผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเสตทะการที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรมแต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้นั่นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้วาเสษทะ พาสิทธ์ของพรามผู้ได้ไตรเพศเหมือนคนตาบอดเข้าแถวเกาะหลังกันคนอยู่หัวแถวคนอยู่กลางแถวและคนอยู่ปลายแถวต่างก็มองไม่เห็นพาสิทธ์ของพราหมผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นช่างน,น่าขบขันต่ำต้อยเหลวไหลไร้สาระพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสธเถะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พราหมผู้ได้ไตรเพศมองดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนหล่าอื่นแต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่เขาทูลตอบว่าเป็นเช่นนั้นท่านพระโคดมพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนหล่าอื่นแต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรพร,รามผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนหล่าวอื่นแต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่พร,รามเหล่านั้นจะสามารถแสดงทางไปอยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ระหรือเขาทูลตอบว่าหาไม่ได้ท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสว่าว่าเศรษฐะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าพรามผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่น แต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่พรามเหล่านั้นไม่สามารถแสดงทางไปอยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ว่าเศรษฐะ ที่กล่าวมาที่สรุปได้ว่าไม่มีพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีปาจารย์ของอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพราม ผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคนซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้พวกฤาษีพวกเป็นบุรพาจารย์ของพราามผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัฏกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวสามิตรฤาษียมะตักคิฤาษีอังคีรสะฤาษีพารัทวาชา ฤาษีวาเสถะฤาษีกัสปะฤาษีพักคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนแก่พวกพรรามผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม้ฤาษีเหล่านั้นก็ไม่มีเลย ที่กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดพราหมผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาสิตาเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิของพรามผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิ์ของพรามผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเศรษฐะการที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหมแต่กลับแสดงทางเพื่อเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ เปรียบด้วยชายหลงรักหญิงงามแห่งชนบทว่าเศรษฐะเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งปรารบถึงหญิงสาวอย่างนี้ว่าเราปรารถนารักใคร่หญิงงามแห่งชนบทนี้คนจะถามเขาว่าพ่อคุณเธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่าเป็นนางกษัตริย์นางปรามณีนางแพทย์หรือนางสูตรเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาตอบว่าไม่รู้จักจะถูกถามต่อไปว่า เธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่ามีชื่อตระกูลสูงต่ำสันทัดดำคล้ำหรือผิวเหลืองอยู่ในบ้านนิคมหรือเมืองโน้นเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าไม่รู้จักจะถูกถามต่อไปว่าเธอปรารถนารักใครหญิงที่ไม่รู้จักทั้งไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าใช่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันวาเสตะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า ไม่มีพราหมู้ใดได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพราหมู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพราหมู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคน ที่เคยเป็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้พรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นพวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตทะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพรหมณ์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิตของพรหมา์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสตทะ การที่พรามผู้ได้ไตรเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรมแต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมได้นั่นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ เรียบด้วยคนสร้างบันไดว่าเศรษฐะเปรียบเหมือนบุรุษทำบันไดที่เป็นหนทางใหญ่สีแพร่งเพื่อขึ้นปราสาทคนจะถามเขาว่าพ่อคุณเธอทำบันไดขึ้นปราสาทเธอรู้จักปราสาทนั้นหรือว่าตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกหรือทิศเหนือมีขนาดสูงต่ำหรือปานกลางเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่ายัางไม่รู้จัก จะถูกถามต่อไปว่าเธอจะทำบันไดขึ้นประสาทที่ไม่เคยรู้จักทั้งไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าใช่พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันวาเสตหะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าไม่มีพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีาอ,อาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีปาจารของอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเป็นพรหม พอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคนซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้พวกฤาษีผู้เป็นบุรพาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัฐกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวสามิตรฤาษียมาตักคีฤาษีอังคีรสะ ฤาษีพารัทธวาชาฤาษีวาเสตทะฤาษีกัสป,ปะและฤาษีพคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนที่พวกพรามผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม้ฤาษีเหล่านั้น ก็ไม่มีเลยที่กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้พวกเราเห็นพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดพรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพรามผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพรามผู้ได้ไตรเพศก็ถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเสรษฐะการที่พรามผู้ได้ไตรเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรมแต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรมได้นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้